ในคลิปที่แล้วผมพูดว่า Suzuki Hayabusa มันเป็น feeling ของมอเตอร์ไซค์ในยุคเก่านะครับ แต่ผมลืมนึกถึงรุ่นนี้ไปอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นรถ ยุคเก่าที่กลับมา reborn อีกครั้งที่มันเป็น feeling ที่ใช้คำว่า ยุค 90 มันใช่เลย คันนี้คือ Honda CB1100 นะครับ เป็นรถยุคใหม่แล้วล่ะ แต่ถ้าดูจากหน้าตามันคือดีไซน์ของรถยุคประมาณช่วงใช้คำว่า 90 เลยดีกว่า คือเอาง่ายๆ อย่างล่าสุดที่ผมเอา Suzuki Katana ไปลองวิ่งก็ยังบอกมันเป็น feel ของรถที่มันจะกึ่งร่วมสมัยนะ เหมือนจะเก่าแต่ก็เหมือนจะใหม่นะครับ แต่ต้องใช้คำว่า cb1100 คันนี้ Honda ดีไซน์ออกมาแล้วก็ใช้ feeling ที่เหมือนในยุค 90 เลยดีกว่า เอาแค่เสียงเนี่ย เสียงมันก็ได้แล้ว นี่คือเสียงของยุค 90 จริงๆนะครับ มันจะออกแนวแบบ ถ้ายุคใหม่มันจะแผดแบบแป๊ดแบบเสียงแหลมนะ แต่พอมานั่งฟังเนี่ย คือด้วยผมว่าด้วยเทคโนโลยีรถรุ่นใหม่อะอารมณ์ออกมาเน้นแรงเน้นมันนะครับ มันก็เลยเป็น feel ที่แบบว่าเสียงมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ แต่เนี่ยพอแบบอารมณ์แบบ เนี่ย เสียงแน่นๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยเจอละในยุคใหม่นะครับ แล้วบวกกับความว่าที่ผมบอกอะไรที่ทำให้รู้สึกเหมือนในรถยุคเก่ามากที่สุด นั่นคือโคตรหนักเลย <laughs> เอาแค่เนี่ยยกรถขึ้นมาตั้งตรงนะ ทำเอาผมนึกถึง Honda Big One เลยดีกว่า ตอนนั้นก็คือ CB 1000 ในช่วงยุคประมาณปี 9 กว่านะครับ ที่มันแบบอารมณ์หนักๆเนี่ยแต่ Big One นะยังเป็นอารมณ์สูงๆนะครับ คันนี้ยังดีที่ว่าน้ำหนักมันหนักนะครับ แต่ส่วนสูงสังเกตว่า ผมว่ามันไม่สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับสไตล์ยุคเก่าๆอ่ะ มันจะเป็น feel เหมือน ผมว่า feeling หน้าตามันอารมณ์คล้ายๆกับยุค CB7 ครึ่งในช่วงปี 8 กว่า น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันแต่ feeling ท่านั่งเนี่ยผมว่าจากที่ลองคร่อมน่ะมีความคล้ายกับในตัว Honda CB 1300 ช่วงยุคคาบูปี 9 กว่านะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยเสียงท่อนี่ก็ประมาณเดียวกันเลย เสียงมันต้องนุ่มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ย classic ขนาดไหน มีขาตั้งคู่มาให้ด้วย มีขาตั้งคู่ด้วยนะครับ หลายคนจะงงว่าโหรถมันหนักขนาดนี้ ตัวรถเนี่ย200กว่าโล ต้องขออภัยที่ผมไม่ได้เตรียม spec sheet มาอ่านให้ฟังนะครับ แต่ก็เอาว่าโดยประมาณแล้วกัน ตัวเนี้ยน้ำหนักตัวรถ200กว่าโล นี่แหละ สมัยก่อนที่ยกขาตั้งคู่รถหนักๆเป็น feel นี้เลยเป็น feel นี้เลยนะครับ หนักๆอย่างนี้แหละ และสิ่งที่ผมชอบนะอย่างหนึ่งคือนอกจากเสียงเครื่องที่มันทำให้ผมนึกถึงวันเก่าๆนะ มาดูที่เครื่องยนต์มีความเป็น air cool ด้วยแต่ถ้าเกิดจริงๆอะถ้าเทียบสมัยนั้นอะ Honda ยุคตระกูล CB จริงๆอะส่วนใหญ่จะเป็นหม้อน้ำนะครับเป็น water cool เป็นส่วนใหญ่ถ้า air cool เนี่ยจะทำให้ผมนึกถึงพวกตระกูล XJR มากกว่าของ Yamaha นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ย สังเกตว่าเสน่ห์ของคำว่า air cool ที่ไม่มีหม้อน้ำมันคืออะไร ถ้าเราดูกันที่คีบเครื่องนะครับคีบเครื่องเนี่ยมันจะมีคีบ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 สังเกตว่ารถยุคใหม่ๆอ่ะไม่มีคีบเครื่องอย่างนี้ เพราะว่ารถยุคใหม่ส่วนใหญ่จะใส่หม้อน้ำไม่เกือบหมดแล้วล่ะแต่คำว่ารถที่เป็น air cool หรือระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยจะต้องมีคีบเครื่องเพราะว่าตัวคีบเนี่ยมันเหมือนจะ ดูดซึมดูดซับความร้อนจากภายในปลอกเสื้อสูบนะครับแผ่ออกมาแล้วเวลาเราวิ่งเนี่ย ลมมันจะโกกซัดเข้าคีบเครื่องนะครับมันก็เลยทำให้ เป็นระบบช่วยระบายความร้อนแหละแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแผงรังผึ้ง oil cooler อยู่ด้านหน้า ซื้อ feel เนี้ย เราก็จะเห็นในมอเตอร์ไซค์ยุคโบราณนะครับไม่มีหม้อน้ำไม่ต้องคอยเช็คว่าน้ำมันขาดหรืออะไรยังไงไปนะครับเพราะว่า รังผึ้ง oil นี่คือมันเป็นน้ำมันเครื่องเลยก็คือเลือดในเครื่องยนต์เข้ามาหล่อเลี้ยงปั่นเลยนะครับ ขึ้นมาที่แผงรังผึ้งหม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนออกไปบวกกับตัวคีบตัวนี้ที่ช่วยระบายด้วยมันก็จะเป็น feel ที่คล้ายๆกับยุคเก่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ในมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่ๆนั่นคือคอโครเมียมอย่างนี้นะครับ คือคำว่าเรโทรผมว่าในยุครถปี 90 นะว่า Honda Super 4 Yamaha XJR Kawasaki ZRX หรือ Suzuki Inazuma Impulse อะไรก็ไปเราจะเห็นคอที่มันเป็นคอต้องชุบโครเมียมอย่างเงี้ย ผมจำได้สมัยก่อนที่เราเอารถเก่าจากญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยคอมันจะรถอายุ10กว่าปีมันจะเริ่มลอกเริ่มเหลืองเริ่มคลักนะครับต้องเอาไปชุบโครเมียมให้เงาอย่างนี้ถึงจะขายได้เพราะว่ามันคือเทรนเห็นไหมสังเกตว่าตั้งแต่หัวจดปลายอ่ะมันต้องเงาวิ้งไปถึงปลายท่อเลยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ ยุคนั้นนะยุคนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ย นี่มันคือดีไซน์รถยุคเก่าเลยหรือเปล่ามันก็ไม่เสมอไปนะครับด้วยคำว่าตอนนี้ปีโมเดลเนี่ยมันออกมาช่วงประมาณปี 2010 กว่าๆแล้วนะครับคือออกมาหลายปีแล้วสักพักหนึ่งละ จะบอกว่าเอาเครื่องยนต์บล็อกเก่ามาใส่มาขายในยุคปัจจุบันมันขายไม่ได้แล้วเพราะว่าเรื่องมาตรฐานไอเสียที่มันผมว่ามันไม่ผ่านมันไม่มีทางผ่านนะครับก็ด้วยความที่ว่ารถยุคใหม่มันก็จะมีเรื่องตัวหัวฉีดเข้ามาทดแทนสมัยก่อนก็คือจะเป็นตัวคาร์บูเรเตอร์อยู่แถวนี้นะครับคือดีไซน์ภายนอกเราดูอ่ะ มันคือเครื่องยุคเก่าเลยสังเกตเนี่ยที่พวกแข้งเครื่องพวกแข้งเนี่ยมันจะเป็นงานอลูมิเนียมปัดเงานะครับเอาว่ายุค 90 นะมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้หมดเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วนะครับก็คือสำหรับยุคใหม่เพื่อให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือถ้าเป็นเครื่องประมาณ 1000 ซีซีในมอเตอร์ไซค์ยุคประมาณปี 90 น่ะ จะมีแค่ส่วนใหญ่จะมีแค่ 5 เกียร์เราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ 6 เกียร์อยู่ในช่วงอยู่ในตัวรถที่ประมาณ 250 400 หรือตระกูลเอาว่า 600 ผมว่าเต็มที่อ่ะที่จะมีเป็น 6 เกียร์นะครับ แล้วพอตั้งแต่ CB พวกตระกูลคลาสพันเอาว่าเกือบทุกค่ายอ่ะ1,000 ซีซีถ้าไม่ใช่รถสปอร์ตจ๋าเนี่ยจะมีแค่ 5 เกียร์ แต่ตัวเนี้ย CB 1100 Honda ก็ ใส่ 6 เกียร์นะครับ <laughs> ก็คือเอาว่ามันก็ไม่เชิงกับเป็น feel ที่เหมือนยุคโบราณที่มันจะเป็น รถ 5 เกียร์แบบต้องเกียร์มันจะชิดๆแบบขับแล้วอั้นๆหน่อยครับแต่พอเป็น 6 เกียร์มันมีอะไรให้เล่นเยอะนะครับเบาะหน้าตาเหมือนเบาะในยุคเก่าเลย มันได้อะมันได้ครับ แล้วต่อมามาดูที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยโช้คหน้านี่คือ โช้คหน้ายุคเก่าเลยอะที่มันจะเป็น telescopic ธรรมดานะครับคือแกนอยู่ด้านบนกระบอกอยู่ด้านล่าง และกระบอกจะต้องเป็นงานปัดเงาด้วย สมัยใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นงานยิงทรายแล้วก็ทำสีหมดละเพื่อความง่ายในการผลิตนะครับ แต่ยุคเก่ามันเป็นงานปัดเงานะครับ มาดูที่โช้คหลัง ยุคใหม่เราไม่ค่อยได้เห็นมอเตอร์ไซค์โช้คคู่อย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่อะมันจะเป็นวางแบบสไตล์รถสปอร์ตคืออยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางแบบเหมือนสไตล์รถสปอร์ตอะที่มันโช้คมันจะอยู่ตรงกลางอะเราจะไม่ค่อยเห็นโช้คที่มันโผล่มาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ คือเนี่ยมันคือดีไซน์ของ มอเตอร์ไซค์ยุค 90 นะ 80 90 จะเป็น feel เนี่ยโช้คหลังคู่นะครับ คนญี่ปุ่นจะอารมณ์เนี่ยแม่โช้คออกกลางในรถรุ่นใหม่ไม่ชอบ เจาะจงไปเชื่อมหูโช้คเชื่อมอะไรใหม่นะครับ เพื่อให้มันมีแล้วเจาะจงเอาโช้ครุ่นเก่ามาใส่แบบนี้ คือมีหูด้านในแต่ไม่ใส่โช้คแต่มาใส่ด้านนอกแทนมันก็ดูเป็นความ classic ของยุคเก่านะครับ ต่อมามาดูที่ล้อนะครับล้อซี่ลวดด้วยแม่เจ้า แต่ก็โอเคมันจะเป็นล้อที่ไม่ใช่ tubeless นะครับก็คือเป็นล้อมียางในเหมือนรถปกติ ดุมปัดเงาวงล้อปัดเงา แล้วก็ซี่ลวดนี่ก็คือจะเป็นงานชุบ zinc ตัวรถมีระบบเบรก ABS ก็คือเหมือนสไตล์ของรถยุคปัจจุบันนะครับ ต่อมามาดูที่เฟรมนะครับ อย่าบอกว่าเฟรมเนี่ยผมลองดูที่ layout การออกแบบเฟรมเนี่ยมันคือเฟรมของมอเตอร์ไซค์ยุค 80 90 เลยแหละ ที่มันจะเป็นอารมณ์แบบเครื่องยัดเข้าจากด้านข้างนะครับ คือถ้าเราดูมอเตอร์ไซค์ในรถยุคใหม่อ่ะเพื่อความง่ายดายในการผลิตเฟรมนะครับ คือผมมองว่าด้วยเทคโนโลยีรุ่นใหม่มันมีการใช้วัสดุที่มันแข็งแรงขึ้นทำให้เฟรมอ่ะยุคใหม่มันไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่คือเฟรมเหล็กยุคเก่าๆเลยที่มันต้องแบบ เดินโครงเนี่ยเห็นไหมจากด้านหน้าย้อยลงไปด้านล่างมาเชื่อมกันแถวๆนี้แล้วก็เดินเป็นเฟรมใหญ่ๆออก swing arm เนี่ยมันจะไม่เหมือนในรถมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่ที่ มีความแข็งแรงหรือว่าการตามจริงด้วยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะครับเฟรมยุคใหม่มันจะเป็นอารมณ์เหมือนเอาเครื่องขึ้นมาแขวน นั่นคือมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่จะเป็น feel ประมาณนี้ แต่ ยุคนี้ สังเกตว่า โครงมันยิงอยู่ทางด้านล่างอยู่เลย นั่นแปลว่าเครื่องเข้าจากด้านล่างไม่ได้นะครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบต้องเอาเครื่องเข้าด้านข้างอย่างเดียว นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งรายละเอียดหนึ่งที่เหมือนในรถยุคเก่านะครับ ต่อมามาดูกันที่เรือนไมล์นะครับ โอบะ ต้องใช้คำว่าโอบะเลยนะครับ เพราะว่าตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ย เป็นลูกคู่ ซึ่งความเร็วไม่ได้เป็นดิจิตอลเข็มวัดความเร็ว วัดความเร็วได้สูงสุดที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ วัดรอบก็เป็นเข็มปกตินะครับแต่โอเคมันก็ยังคงความใหม่ตรงที่ว่าตรงกลางเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนถ้าเป็นตระกูล CB โชว์ไฟเกียร์ว่างโชว์ไฟน้ำแรงดันน้ำมันเครื่องโชว์นู่นโชว์นี่นะครับเป็น LED หรือเป็นหลอดไฟแต่พอเป็นยุคนี้เป็นดิจิตอลแล้วก็ขาดไม่ได้เลยจริงๆไฟกลมนี่คือไฟกลมที่เราเห็นอยู่ใน Honda ยุค 90 ต้องไฟกลมอ่ะถ้าเป็น 90 จ๋าเลยเรามาเคาะเนี่ย ไฟหน้ามันจะเป็นกระจกนะครับ แต่เนี่ยมันจะเป็นอะคริลิกแล้วก็หน้าตัวหน้าเลนส์มันจะเป็นหน้าใสเห็นหลอดไฟนะครับถ้าเกิดตัวยุคประมาณยุคปี 80 90 อ่ะมันจะเป็น เหมือนกระจกที่เป็นกระจกฝ้าๆนะครับทำให้เราไม่เห็นหลอดไฟตอนนี้ก็เครื่องร้อนอุณหภูมิได้ที่แล้วนะครับ ดูเสียงเนี่ย redline อยู่ประมาณ 8,500 รอบนะครับแม่เจ้า มันช่างไพเราะเสนาะหูดีจริงๆ วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับพามาชมกับเจ้าตัว Honda CB1100 ช่วงนี้ผมเหมือนกำลังอิน อะไรรู้ไหม อิน Retro Bike <laughs> พออยู่ๆได้คานาน่ามาได้ซูซูกิฮายาบุสะมามันเลยอยู่ๆพอเรามาได้ขับนะครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ว่ะมอเตอร์ไซค์ยุคเก่ามันมีเสน่ห์ว่ะ มันได้ feel ที่แบบว่าทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆในสมัยที่ผมเพิ่งหัดขี่บิ๊กไบค์ใหม่ๆนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ด้วย gen ด้วยยุคสมัยมันก็ต่างกันออกไปพอมาได้รถกลุ่มนี้มาผมก็เลยว่ะรู้สึกช่วงนี้จะอินนะครับเอาคันหน้าไปขี่เอาคันนี้ไปขี่มันก็ว่ะมันได้อารมณ์เว้ยมันได้อารมณ์นะครับ สำหรับคันนี้เรื่องราคา แท็บไว้ในฐานที่เข้าใจมือสองสภาพเนี้ยไมล์ 18,000 นะครับ รถใสๆเลยเอาว่าใสๆเลยนะครับ 300,000 นิดๆ 300,000 นิดๆนะครับเรื่องราคาขอแท็บไปเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิม www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ วันนี้เรื่องราวเดี๋ยวประมาณแล้วกันแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แม่มันได้อารมณ์เว้ย